ยูฮู สวัสดีแฟนเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับผมมาในคลิปนี้เราก็จะมาลุยกันต่อนะครับในเกมเศรษฐี อ่ะโอเคครับผม ก็ต้องบอกว่าผมเน้นลุยอย่างเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับเน้นเล่นเน้นเล่นนะฮะยังไม่ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการหารายได้เท่าไหร่ขออภัยนะ เราลุยกันเลย เอ็กซ์เพิร์ต สองนะครับอ่าเด็กแต่ผมจะใช้เป็นชุดนี้เลยครับ อืม โอเคเดิมพันห้าหมื่น เป็นไงครับชุดผมน่ารักไหมใช้เพชรซื้อเลยนะฮะเนี่ย มา เจอกันหน่อยนะครับ เอา ลุยเรายังไงก็ได้
เย่ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
ไม่มี double เลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เปิดที่สิบกับสิบสองไปก่อนครับเผื่อได้
สิบเอ็ด
อืมไม่ได้ ไงครับตัวละครผมน่ารักไหม
แปด
โอเคเขาก็ไม่เบิ้ลนะครับ
ตาฉันแล้ว
เดินไปที่เจ็ด
เจ็ด
ได้การ์ดจัมป์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีแผนอะไรนะเดี๋ยวรอดูเขาก่อน
เก้า
กดที่ตัวละครเขาดูการ์ดเขาได้นะฮะ โอเคมีอันนี้โอ้ยมีหลายอันเลยการ์ดดีด้วย
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย กระโดดสี่
แผนของผมคือจะเล่นสองสีนี้ก่อนนะครับ จะเล่น color ให้มันมีโอกาสได้ลงเยอะที่สุดเนี่ย สีเหลืองสีแดง แล้วเดี๋ยวผมจะมาลงอันนี้
กระโดดสอง
โอเคเขากระโดดมาดักไว้นะครับเขาน่าจะได้ยินผม <laughs>
ตาฉันแล้ว
เออ มันเดินไปไม่ถึงมันเดินไปไม่ถึงสิบนะครับ เดี๋ยวจะกักไว้ตรงนี้ก่อน
สาม
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไง ตอนนี้ยังไม่มีใครสร้างแลนด์มาร์กเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแก้เบื่ออีกเกมหนึ่งของผมเลยนะครับ
กระโดดสิบสอง
อันนี้ถือว่ากลับไปเริ่มใหม่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ากระโดดงี้ถือว่ากลับไปเริ่มใหม่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตาฉันแล้ว
รางวัล ไม่ได้อะไรนะ ผมเอาเจ็ดกับเก้า ไม่ได้เงินเดือน
แปด
เออ โอเค เขาต้องไปเดินให้มันรอบใหม่
เจ็ด
อืม เสียดายห้าไปตกตรงนั้นนะครับ
ตาฉันแล้ว
เก้า เจ็ด ผมอยากได้สี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมสลับการ์ดกับเขาก่อน ผมอยากได้ช่องเนี้ย เจ็ดเก้า
ตาฉันแล้ว
เขามีเจ็ด เจ็ด เจ็ด ถึงเก้า เจ็ด สี่ สอง สี่ เสี่ยงไปครับ อ่า เดินเจ็ดไปก่อน
เจ็ด
โอเค double มาแล้วนะครับ โอ้ double ไม่ค่อยจะมาเลยนะ มาอันแรก
เก้า
เก้า เขาสร้าง landmark ไปแล้ว โอ้ย อันนี้ที่เราหมายตาไว้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เขามาสอยไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ อืม เดิน double ไปก่อนครับ
Double สิบสอง
สิบสอง
ตาฉันแล้ว
double สองมา
สี่
โอ้โห เลยนะครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเราจะเล่นแผนใหม่ เป็นวางลายนี้อ
สร้างแลนด์มาร์คี
กสองอันนะครับ ถ้าได้ แต่มันไม่ง่ายนะครับ
สี่
ไม่ง่ายเลย หลายๆคนเก่งมาก
ตาฉันแล้ว
เอ่อ ตอนนี้ผมเหลือ
สี่
โอ้โห ผมเหลือการ์ด การ์ดอันเนี้ยมันปล้นได้นะครับ ปล้น marble ได้เนี่ย โอ้ ตัวเนี้ยแสบมากเลยนะ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินนะครับ แล้วก็นี่นี่นี่เขาใช้ละ เขาปล้น marble ผมละ โดนไป ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็หมด
ห้า
ห้านะครับ เขาน่าจะสร้าง landmark ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ๋อไม่ใช่ อืม double สองไปก่อนครับ เดี๋ยวดูการ์ดหน่อย
Double สอง
ดูการ์ดหน่อยสิขอที่สวย สวย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อื้อหือ เดี๋ยวนะ ผมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะซื้อบ้านตรงนี้ได้ มัน สิบแปด เอ็ม นะครับ ไม่พอฮะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ ใช้ตัวช่วยกันครับ มันเงินมันน้อยเกินไป ใช้เฮนรี่กันนะ เฮนรี่ ส่งเงินมาดิ ถือว่าเป็นการ์ดที่
ตาฉันแล้ว
น่ากลัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งใบเหมือนกันนะครับ ขึ้นแปดมา
แปด เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
คำมันไม่มีขโมยเมืองนะ ถ้ามีขโมยเมืองนะเสร็จ แต่ผมก็ว่าเราก็น่าจะจบได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยครับผม บรรลุเป้าหมายไปแล้วครับหนึ่ง win เดี๋ยวเล่นกันอีกสักหนึ่งตานะครับ จริงๆผมอยากจะไปอันนั้นไม่มีการ์ดนะครับ ใครใครแนะนำผมได้บ้างมันคือการ์ดอะไรไปสูงกว่านี้ครับ เนี่ยครับไปไปพวกเนี้ยเนี่ยไปแชมเปี้ยนฮะผมยัง อยากลองเล่นเฉยๆนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวถ้ายังไง เรา อีกสักหนึ่งตานะครับ Expert สอง Expert สอง มา ตาที่สองของเราจะคว้าชัยชนะได้หรือไม่นะครับ ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมนะอันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะผมชอบ จริงๆผมเล่นมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับ มีช่วงหนึ่งโอ้โหเล่นแบบ เล่นแบบ สามสี่ ปีเลยนะ แล้วก็เลิกไปครับ เพราะว่าตามไม่ทันช่วงหนึ่งโอ้โห
ฉันได้เล่นคนที่สอง
มาลุยกัน อันนี้ที่ได้ เก้าแสน ก็ไอ้การ์ดเฮนรี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด
สิบ
เหมือนเป็น passive skill ติดตัว
ตาฉันแล้ว
double แปดมา
แปด
โอ้โห double ไม่ออกเลยดูการ์ดของเขาหน่อยสิ เริ่มต้นเครื่องบินไอ้ตัวนี้ได้เงินเดือนแล้วก็ตัวนี้สร้าง
แปด
landmark โอเค โอเคครับ โอเค การ์ดไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เอ้ย ทำไมลงแต่จุดที่เราอยากลง ที่ภาคสองทำมาดีนะ ผมชอบนะแบบเออมันสวยงามดีแล้วก็เล่นง่ายดี โดนปล้นมาเพิ่มเลยฮะ โดนปล้นเงินไป สิบแปด เอ็ม เสียเปรียบแล้วนะครับจังหวะนี้
ตาฉันแล้ว
อืม ขึ้นเจ็ดไปก่อนครับ เราต้องรีบไปเอาเงินเดือนให้เร็วที่สุด
ดับเบิลสิบสอง
ว้าว ว้าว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  โหเขาตึงเลยนะครับเนี่ย อืม ไอตัวนี้อัพแลนด์มาร์กอัตโนมัติในตาต่อไป หกขึ้นรถไฟสิบโอ้สิบมาดีแก โอ้โหลายไม่ดีเลย
ห้า
ห้านะครับ อืม คนนี้นี่ นำเราไปสองแต้มแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
double สิบไปลูก โอเค
double สิบ
อย่างน้อยๆมัน double มันก็ดีนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอ่อสี่ไปเพื่อจะเดินสามต่อ double โอ้โห
สี่
ตอนนี้เราใช้ตัวนี้แลก
สร้างแลนด์มาร์ค
เปลี่ยนการ์ดได้แล้วนะครับ ตอนนี้มาเขามาห้าเรามีสี่ เขาจะไปเดินมาใช้การ์ดไหม หกติดเกาะอ่าเขาต้องใช้การ์ดนะครับ อืมเขา น่าจะรอนะครับไม่น่ารีบ เฮ้ยเอาเลยนะครับถ้าเขาเลือกบล็อกแสดงว่าเขาใช้เงินเยอะเลย โอ้โห เจ็ดสิบหกเอ็ม
ตาฉันแล้ว
กับหกสิบสาม เอ็ม นะครับตอนนี้ เออ เดี๋ยวขอแลกการ์ดหน่อยจริงๆจริงๆทำให้เขาชะงักนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้โหการ์ดไม่ดีด้วย
ตาฉันแล้ว
การ์ดเขาไม่ดีด้วยนะ ห้าหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เสี่ยงไหม เสี่ยงครับ แปดมาลูก
เจ็ด
โอเคเจ็ดก็ยังดี ลงของเขาละหมดแน่
สร้างแลนด์มาร์ค
ยี่สิบห้า เอ็ม กับอีกสิบหก เอ็ม โอ้ยตอนนี้ตึงเปี้ยเลยฮะหนึ่งสองสามเขาเพิ่มเงินเดือนแล้ว ตอนนี้เขาเหลือ การ์ดตัวเริ่มใหม่ ใช่ไหม ตอนนี้เหมือนผมจะแพ้ไงไม่รู้นะ
เก้า
ขึ้นรถไฟอีกแล้วเหรอ แล้วถ้าเขาขึ้นเนี่ย อันเหลืองเนี่ย โอกาสชนะเยอะมากแล้วนั่นไง
ตาฉันแล้ว
สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็อันตรายห้าเจ็ดห้าถึงเจ็ดห้าถึงเจ็ด
เจ็ด
โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค สาม
เจอสายแข็งนะครับเจอสายแข็ง
ตาฉันแล้ว
เขาสามารถชนะได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะครับอืม ผมต้องการอันเนี้ย ไม่พออีก เดี๋ยวใช้การ์ดก่อนครับก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ปล้นมาเบิ้ลมาก่อนเผื่อได้เท่าไหร่ก็ยังดีโอเคได้เต็มสามสิบ ใช้การ์ดนางฟ้ากันได้ด้วยครับตัวเนี้ย
ตาฉันแล้ว
เอ่อสิบสิบสองไปหนีไปก่อน
Double สิบสอง
โอเค การ์ดสวยๆลูก โอเคปล้นมาเบิ้ลครับ อืม
ตาฉันแล้ว
ห้าห้าเจ็ดตอนนี้เรามีเจ็ดสิบสอง เอ็ม เอ่อห้าหกเจ็ดอ่ะ
หก
หกถ้าเขาลงตรงนี้อีกครั้งนึงเขาก็ชนะแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะเดี๋ยวกันนะผมนึกก่อนนะ ไม่รู้เขาจะให้โอกาสเราได้เดินอีกตาหนึ่งหรือเปล่า
ห้า
ห้าเครื่องบินป่ะอ๋อสังหาโอเคโอ้โหอันนี้เจอจุกเลยนะครับ นี่ตกแย่งไม่ได้เลย
ตาฉันแล้ว
แป๊บนะสิบสอง
Double สิบสอง
ขึ้นสองไม่ได้อ้วกแตกเลยนะครับหกสิบแปด เอ็ม
ตาฉันแล้ว
สองก็สี่ขึ้นเครื่องบิน เอ่อ เอ่อ อะไรดีวะ อ่ะ ขึ้นเครื่องบินก่อนครับคิดอะไรไม่ออก ถ้าเขาขึ้นมา
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลยเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ไปเลยครับ เดี๋ยวจะแพ้ซะก่อน
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ห้าสิบห้าเอ็ม เอาอะไรดีวะ จริงๆคิดอะไรไม่ออกนะครับจังหวะนี้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อืมถ้าเขาเดินข้ามมาตรงนี้ดับเบิลโหยเฮ้ยเขากระโดดนะครับอ๋อแต่กระโดดมันย้อนไม่ได้นี่
กระโดดเจ็ด
โอเคเขาได้เงินเพิ่มมาเขาก็ได้เดนอ๋อเขากระโดดไปแล้วเจ็ดนะครับหนึ่งสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวผมเอาเงินก่อน
ตาฉันแล้ว
ผมใช้เงินก่อนนะครับ ตอนนี้ได้มาอีก ห้าสิบสอง เอ็ม นะครับ
ตาฉันแล้ว
ขึ้นมา เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เดี๋ยวเดินขึ้นรถไฟ สองสี่ ขึ้นรถไฟ ไงก็ต้องไปรถไฟครับ
เจ็ด
เจ็ดสิบเก้า
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
อืม รอก่อนครับ ผมรอก่อนนะ อันนี้ถ้าลงอันนี้ หนึ่ง สอง ของเขาก็จะต้องรอนะครับ ถ้าเขา เฮ้ย เขาลงเลยไม่ได้ เขาเงินไม่พอ
ตาฉันแล้วที่ต้องการได้เลย
ผมจะต้องลงดักเขาก่อนนะครับ โอ้โห เสียแผนหมดเลย ยังไงตอนนี้เขาลงไม่พอนะครับ ถ้าเขาลงมาตังค์เขาหมดแน่ ซื้อต่อไม่ได้ เดี๋ยวนะ สิบ สิบสอง โอ้ ไปนู่นเลย เขาลงช่องว่าง เขามี
ตาฉันแล้ว
เขามี ผมแลกการ์ดครับ ผมไม่รู้เขาวางแผนอะไร เดี๋ยวผมแลกการ์ดเขาไว้ก่อนนะ
ตาฉันแล้ว
ห้าถึงเจ็ด ห้าหกเจ็ด เจ็ด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด อ่ะ สามกันครับ
สาม
โอเค ได้สองกับสี่มานะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขามี ยี่สิบห้า เอ็ม นะฮะ โอ้โห ทำเหมือนเซียนเลยนะ อืม
ดับเบิลสอง
อืม ดับเบิลสองตามแผน แล้วเขาใช้แล้วเงินมันจะหมดอีกเยอะเนี่ยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เงินเขาจะหมดอีกเยอะ โอ้ มีตัวนี้อยู่ โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เพียบเลยอ่ะ สี่สิบกว่า เอ็ม อ่ะ เขาลงอันนี้ได้แล้วนะครับ เขาลงตัวนี้ได้แล้วเนี่ย จบเลยนะ
สิบเอ็ด
อื้อหือ นิดเดียว
ตาฉันแล้ว
นิดเดียวนะครับ เอ่อ สอง สี่ ไป สอง มา สอง มาลูก
ดับเบิลสองเลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
สวย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เอ่อ ขอเข้าร้านค้าหน่อยสิ
หก
ขอร้านค้าหน่อยลูก โอ้ ได้รถไฟนะครับ ถ้าได้รถไฟ
เที่ยวทางรถไฟเลือกประเภทที่จะใช้เลย
ถ้าผมรอตอนนี้ ผมรอก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ ต้องรอไว้ก่อน ผมมีแผนอยู่นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เจ๋ง
สิบเอ็ด
เออเมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยตาฉันแล้ว
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอเคครับพอดี
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
เย่ ชนะด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับโอ้สองตาสิบเจ็ดนาที มันเป็นเกมที่ต้อง คิด วิเคราะห์เหมือนกันนะครับเออสนุกดี <laughs> ผมถึงชอบนะครับ ก็เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะสำหรับคลิปที่ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย